สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่สามกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เนี่ยผักกาดหอม อยากจะทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปแล้วก็เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในประเด็นนายกแปดปีผมเรียกสั้นๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลงในรายละเอียดออกทางวิชาการสักนิดหนึ่งแต่บทสรุปตอนจบน่าสนใจครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้วันนี้คือความมุ่งหมายนายกแปดปีไม่ต้องตีความนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ น่าจะจบเร็วกว่าที่คิดแหละครับเพราะว่าดูจากรูปการแล้วเนี่ยหลังจากทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ส่งคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีคำร้อง ให้วินิจฉัยการเป็นนายกแปดปีส่งไปเรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะนับถอยหลังได้เลยนะครับ ต้องถือว่าส่งเร็วกว่ากำหนดที่วางเอาไว้คือจริงๆเนี่ยศาลท่านก็กำหนดว่าไม่เกินสิบห้าวันหรือว่าภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง แต่ว่าที่ผ่านไปแค่สิบวันแค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ก็ต้องอยู่ที่ศาลแล้วครับว่าจะนัดฟังคำวินิจฉัยกันเมื่อไหร่ทีนี้ การพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าจะไม่เหมือนกับศาล อาญาทั่วไปนะครับแต่ศาลรัฐธรรมนูญจะใช้ระบบการไต่สวนหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีอำนาจในการที่จะใช้ดุลพินิจพิจารณาจากพยานหลักฐานได้อย่างกว้างขวางเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงศาลอาจจะเรียกพยานมาไต่สวนเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากันพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าศาลมองว่ากรณีนายกแปดปีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ปัญหาข้อกฎหมายเท่านั้นถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่จำเป็นแล้วครับที่จะต้องไปเรียกพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมศาลท่านก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้ทันทีซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผักกาดหอมใช้คำว่าก็จบเร็วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเอาละแม้ว่าจะเป็นปัญหาในข้อกฎหมายก็จริงเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเรียกพยานหลักฐานเพิ่มเติมก็ได้ กรณีนายกแปดปีเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญได้ให้มีชัยฤชุพันธ์ในฐานะอดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่ากรธ และก็ปกรณ์นิลประพันธ์ซึ่งเป็นเลขาธิการกฤษฎีกาและเป็นอดีตเลขานุการของกรธทั้งสองท่านนี้นะครับต้องยื่นคำให้การภายในเวลา สิบห้า วันด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไทม์ไลน์การยื่นก็ใกล้เคียงกับทีมกฎหมายของลุงตู่นั่นแหละครับแปลว่าแนวโน้มที่จะจบเร็วเนี่ย มีแนวโน้มค่อนข้างสูงทีเดียว แต่เอาละก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ยนะครับ มันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งคือ เป็นประเด็นที่ไม่ค่อยมีใครพูดกันถึงสักเท่าไหร่นะครับเรื่องของเอกสารที่ชื่อว่าความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เป็นชื่อของเอกสารที่ว่านี้นะครับเอกสารชิ้นนี้เนี่ยนะครับเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ประชาชน แล้วก็หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างถูกต้อง นั่นแปลว่าความมุ่งหมายก็ตามคำอธิบายก็ตามเป็นการ เติมเต็มประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แตกต่างจากการเรียกขานของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆที่มักจะเรียกเอกสารลักษณะนี้ว่าเจตนารมณ์ เห็นไหมครับที่มันแตกต่างกันเพราะอะไร ก็เพราะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เห็นว่าการพิจารณาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องพิจารณาตามหลักการตีความกฎหมายลายลักษณ์อักษร กล่าวคือการพิจารณาจากบทบัญญัติที่ได้บัญญัติเอาไว้เป็นสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจึงได้พัฒนาการจัดทำเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญขึ้นมาโดยเรียกว่าการจัดทำความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบ รายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างที่ว่ามานี่แหละครับ ทีนี้เนื้อหาเนี่ยนะครับ คือนอกจากจะบอกเล่า ถึงความมุ่งหมาย และก็ความหมายแล้วเนี่ย ยังจะบอกเล่าถึงเหตุผล และก็ความเป็นมาของแนวคิดที่นำเอาบทบัญญัติพัฒนาการของมาตรานั้นๆตั้งแต่ในอดีต จนถึงแนวความคิดและความมุ่งหมายล่าสุดของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในการจัดทำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตรานั้นๆด้วย โดยคาดหวังนะครับว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็กับการศึกษาและการบังคับใช้รัฐธรรมนูญกันทั้งที่เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรวมทั้งเพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาถ้าหากว่ามีเหตุให้ต้องตีความเกิดขึ้น นี่แหละครับผักกาดหอมบอกว่านี่เฉพาะคำนำนะครับ คำนำของเอกสารที่ชื่อยาวสักนิดหนึ่งชื่อว่าความมุ่งหมายและคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีนี้เรามาดูสาระสำคัญที่ใช้เป็นแนวทางแก้ปัญหาการตีความ ไปดูมาตราที่เกี่ยวข้องกับกรณีนายก แปด ปีกันแล้วกันนะครับ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มีคำอธิบายประกอบดังต่อไปนี้นะครับอันนี้เป็นคำอธิบายประกอบนะครับ บอกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ได้วางหลักการใหม่ในการแต่งตั้งบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่ง จะต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า โดยกำหนดหลักการให้พรรคการเมืองเนี่ยครับต้องเปิดเผยรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคการเมืองมีมติว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น โดยให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบเป็นการล่วงหน้าว่าบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีคือใครเพื่อให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าว่าถ้าตนเลือกพรรคการเมืองนั้นตนก็จะได้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี และเนื่องจากการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นกิจการของสภาผู้แทนราษฎรโดยแท้ ก็เลยมีการกำหนดให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี แต่อย่างไรก็ตามครับได้มีการกำหนดข้อยกเว้นเอาไว้นะครับว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีในระหว่างรักษาการภายหลังจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยจะไม่นำมานับรวมกับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีดังกล่าว การกำหนดระยะเวลาแปดปีเนี่ยนะครับก็เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไปอาจจะเป็นต้นเหตุให้เกิดวิกฤตทางการเมืองขึ้นมาได้ ผักกาดหอมบอกว่าใช่ครับนี่แหละครับมันคือหลักการใหม่ซึ่งไม่มี ในรัฐธรรมนูญฉบับไหนมาก่อนเลยที่จะระบุถึงที่มาของนายกรัฐมนตรีโดยคำนึงถึงประชาชนมากเท่ากับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ไม่มีครับ แล้วหลักการนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปตีความกับรัฐธรรมนูญฉบับอื่นได้หรือไม่นั่นแหละครับจะเป็นคำตอบว่าวาระแปดปีของลุงตู่แท้จริงแล้วเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่กันแน่ ทีนี้คำอธิบายในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยก็ระบุไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าอย่างนี้ครับ บทบัญญัติในวรรคหนึ่งแห่งมาตรานี้เป็นการวางหลักการใหม่ นะครับเพื่อกำหนดเงื่อนไขในการเสนอชื่อบุคคลเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งบุคคลดังกล่าวจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นเดียวกับการเป็นรัฐมนตรีรวมทั้งจะต้องเป็นบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติเสนอชื่อล่วงหน้าเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ทราบและเป็นเหตุผลหนึ่งในการพิจารณาตัดสินใจในการลงคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคการเมืองใดอันเป็นการเน้นถึงความสำคัญของพรรคการเมืองที่จะต้องพิจารณาบุคคลที่จะเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี แนวคิดในเรื่องการให้พรรคการเมืองเสนอชื่อ บุคคลที่พรรคการเมืองประสงค์ที่จะสนับสนุนให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อบรรลุเป้าหมายสามประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่ง คือเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ทราบล่วงหน้าว่าถ้าเกิดตนเลือกพรรคการเมืองนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับตนจะได้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีในการตัดสินใจลงคะแนนเลือกผู้สมัครผู้ใดประชาชนก็จะต้องพิจารณาทั้งตัวบุคคลที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาทั้งนโยบายของพรรคการเมืองและก็ตัวบุคคลที่พรรคการเมืองนั้นจะเสนอให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าพรรคการเมืองนั้นได้คะแนนเสียงข้างมาก นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ พรรคการเมืองเนี่ยจะต้องคัดสรรบุคคลที่จะเสนอให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเข้มงวด โดยคำนึงถึงความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญนี่เป็นประการที่สองนะครับประการที่สามครับ เป็นการป้องกันไม่ให้พรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนเสียงข้างมากเนี่ยนำบุคคลที่ประชาชนไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย เอาคนคนนั้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าเกิดประชาชนรู้ล่วงหน้าว่าจะนำบุคคลเช่นนั้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประชาชนก็อาจจะไม่ลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้นั้นและพรรคการเมืองนั้นก็ได้ นี่เป็นประการที่สามนะครับนี่แหละครับแนวคิด เป็นการสอดคล้องกับระบบการเลือกตั้งแบบใหม่ที่จะลงคะแนนครั้งเดียวแต่ว่าส่งผลต่อผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและก็ตัวบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย นี่แหละครับผักกาดหอมบอกว่า ครับ ในทางกฎหมาย นายกลุงตู่ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับนายกลุงตู่ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็วางหลักการขึ้นมาใหม่หลักการนี้เนี่ยย้อนกลับไปบังคับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้หรือไม่ได้ คำตอบอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ